สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Nero Express กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวโปรแกรมไฟล์ของมันนะคะ แล้วมันก็จะขึ้น 2 ตัวนี้มาค่ะ ตัวแรกเป็นตัว serial number ตัวที่ 2 เป็นตัว setup มันนะคะ แล้วให้เราดับเบิลคลิกที่ตัว setup มันนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าให้เราเลือกภาษาอะไร ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกภาษาอะไรนะคะ แล้วกดตกลงค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มา นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการติดตั้งเลยค่ะ แล้วกด next ค่ะ ช่องนี้นะคะ มันจะให้ใส่ serial number ถ้าไม่ใส่ serial number เราก็จะใช้งานมันไม่ได้นะคะ เราก็ดับเบิลคลิกที่ตัว serial number มา แล้วเราก็เลือก serial ไหนก็ได้ค่ะ แล้วเราก็กด copy มันมา แล้วก็มาวางตัวนี้นะคะ ใส่ช่องตรงนี้ค่ะ serial number นี่นะคะ แล้วเราก็กด next ค่ะ แล้วก็มาจากข้างล่างเราก็เปลี่ยนมาใส่ข้างบนนะคะ เปลี่ยนจาก I do not มาใส่เป็น I accept นะคะ แล้วเราก็กด next ค่ะ ตรงนี้มันจะถามว่าเพื่อนๆจะเก็บโปรแกรมนี้ไฟล์โปรแกรมนี้ไว้ที่ไหน ส่วนมากเลยเขาก็จะเก็บไว้ที่ Drive C กันค่ะ เราจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนค่ะ แล้วเรากด next ค่ะ แล้วก็ next ไปเรื่อยๆค่ะ next พอมาถึงหน้านี้นะคะ มันก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการติดตั้ง ให้เรากด install ไปค่ะ เราก็จะรอมันติดตั้งลงไปในเครื่องเรานะคะ ก็ไม่นานมากเท่าไหร่ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าสุดท้ายนี่ค่ะ คือเราติดตั้งโปรแกรมนี้เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาค่ะ แล้วเรากด finish ค่ะ คือเป็นงานเสร็จค่ะ ตัวนี้เราก็ปิดก็ได้ค่ะ แล้วคลิกขวาที่ตรงนี้แล้วก็ปิดนะคะ แล้วเราก็มาเข้ามาคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วเราก็มาที่ Drive C กันค่ะ แล้วก็มาที่ไฟล์นี้นะคะ โปรแกรมไฟล์ค่ะ แล้วเราก็หาคำว่า Nero นี่นะคะ แล้วเราก็หาคำว่า Nero Burning ROM นะคะ นี่ค่ะ แล้วดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วเราก็จะเจอตัวนี้ มันคือตัวโปรแกรมที่เข้าไปใช้งานนะคะ คือตัวนี้นะคะ แล้วก็กดคลิกขวาที่โปรแกรมนั้นค่ะ กด Send to นะคะ นี่ค่ะ ให้มันมาไว้ที่หน้าจอค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ มันมาตรงนี้ นี่คือหน้าตาโปรแกรมของมันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู โปรแกรม Nero Express คือโปรแกรมที่ใช้งานง่ายมากค่ะ มือใหม่ใช้ได้นะคะ นี่นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบการสอนการติดตั้งโปรแกรม Nero Express ไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย